สามสิบ บาท รักษาทุกที่ใช้บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียว ก็ใช้สิทธิ์ได้ที่คลินิกแพทย์แผนไทยชุมชนอบอุ่น ตามนโยบาย สามสิบ บาท รักษาทุกที่ โดยสามารถใช้บริการนวดประคบ อบสมุนไพรในผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องได้รับการรักษาด้วยแพทย์แผนไทย และผู้ป่วยอีก สี่ กลุ่มได้แก่ โรคอัมพฤกษ์ โรคอัมพาต โรคสันนิบาต และฟื้นฟูมารดาหลังคลอด ก็จะได้รับการบริการฟื้นฟูสมรรถภาพด้วยการแพทย์แผนไทย โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่ะ ซึ่งสามารถใช้ได้ไม่เกิน สาม ครั้งต่อสัปดาห์ วิธีการสังเกตนะคะว่าคลินิกนี้เข้าร่วมกับสปสชหรือเปล่า ให้สังเกตป้าย สามสิบ บาท รักษาทุกที่ หรือป้ายคลินิกแพทย์แผนไทยชุมชนอบอุ่น หากมีข้อมูลสอบถามเรื่องการใช้สิทธิ์บัตรทอง สอบถามได้ที่สายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ